สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ภารกิจนี้ ตามติดทีมงานเจดาวกันหน่อยครับ โอ้ มาเก็บงานเก็บงาน เหลือนิดเดียวแล้ว เอาออกตัวกับเจ้าคันแรกครับ รถลอ โอ้ คันแรงคันหล่อคันเดิม พอเพิ่มทรัพย์ ทีมงานแอบหล่อครับคันนี้ มี เอฟ ซี มาด้วยโอ้ไหน เอฟ ซี โชว์โชว์ติ๊กเกอร์หน่อยโชว์ติ๊กเกอร์หน่อย เจ้าเลยเจ้าเลย โอ้ เอฟ ซี มารอติดตาม งานนี้ครับไม่ธรรมดาครับงานนี้ พันที่สองของเรา แอบหล่อครับ เต็มระบบเลยแอบหล่อวันนี้ โอ้ รถหล่อทำไมต้องแอบนี่ ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ มีมาใหม่ครับคันนี้ โอ้มิซูมิซู งานนี้มีมิซูมาด้วยครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวพาติดตามกันนี่คันแรงคันแรงคุ้นๆอยู่นะคันนี้นี่ ของเสียอะไรนี่คุ้นๆครับคันนี้ พอดีว่าช่วงวันสองวันก่อนนี้นะครับผม ทางด้านลอโหลนก็ ไปเช็คโทรศัพท์มาใหม่นะพี่น้อง โอ้พอดีโทรศัพท์มีปัญหาครับ เลยไม่ได้เดินถ่ายคลิปเลย อาจจะห่างหายไป สักพักหนึ่งครับ วันสองวัน <laughs> พอดีมันมีปัญหานะพี่น้อง มันถ่ายวิดีโอไม่ได้ครับมันเป็นยังไงไม่รู้ ถ่ายไปก็ตัดไปครับ เลยไปให้ร้านก็ดูหน่อยนิดนึง แก้ไขมาแล้วครับตอนนี้ เดินถ่ายอย่างเต็มระบบ อีกเช่นเคยอีกเช่นเดิม โอ้มาเก็บงานครับเมื่ออาทิตย์ก่อนล่อหลนก็ได้มา รีวิวแล้วนะตรงนี้ณท้องทุ่งนาตรงนี้วันนี้มาเก็บงานหน่อยแมคโครก็เก็บงาน YouTube ก็เก็บงานเหมือนกัน <laughs> อ่ะมาถึงก็ต้องขออนุญาตเช็คอินครับพื้นที่ครับพี่น้อง ตามธรรมเนียมตามสเต็ปตามสไตล์ ของลอโหลนเหมือนเดิมตอนนี้อยู่บ้านปะครับ ตำบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะพี่น้อง โอ้คันนี้คันลั่นนะนี่ อู้เดกาคันนี้โคตรหล่อเลยครับ วนเต็ม เพียงแต่ว่าทางมันไม่หนืดไม่น่วมนะพี่น้อง ตอนนี้ลอโหลนก็โอ้อยู่ข้างล่างกอไผ่เลยนี่ มาเข้าพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องสวัสดีทักทายด้วยครับสวัสดีทักทายแซมไซมาให้ด้วยแซมไซโซปะครับ เจ้าถึงแล้วเฮ้ย เจ้าบวยม่วงคนเดียวเลยเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหนครับวนไปวนมาแถวนี้แหละครับนี่ แมคโครแมคโครครับตอนนี้ก็ น่าจะเหลือไม่มากครับพี่น้อง อ่าโซนบ้านเรา หลายทีมหลายท่านก็ ย้ายบ่อกันแล้วครับย้ายออกต่างถิ่น นะครับตอนนี้งานก็เริ่มเต็มๆกันแล้วครับในเขตบ้านผมนี่ ย้ายออกต่างถิ่นแล้วครับ ช่วงนี้ก็น่าจะไปโซนแถวทุ่งกะลานะพี่น้องแถวทุ่งกะลาครับแถวท่าตูมแถวชุมพล ฝั่งทางนู้นก็จะได้เริ่มขุดกันครับ ส่วนเขตจอมพระขวาวสุนรินทร์ทางนี้บ้านเรา ก็น่าจะเริ่มน้อยนะครับงาน น่าจะได้มาเก็บอีกทีก็ ช่วงปลายปลายมีนาครับตอนนี้แมคโครก็น่าจะออกต่างถิ่นแล้วพี่น้อง น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ พอดีผมได้ยินทางด้านพี่โชเฟอร์เขา เอ่อ เล่าสู่กันฟังนะ คล้ายๆกับฤดูการเกี่ยวข้าวแหละครับ ส่วนมากเกี่ยวข้าวก็จะได้เริ่มฝั่งนี้ก่อนฝั่งจอมพระฝั่งขวาวฝั่งสีขอฝั่งบ้านเราเนี่ยแหละครับจะได้เริ่มเกี่ยวข้าวก่อนส่วนมากจะมีข้าวเบาเยอะครับฝั่งนี้ เกี่ยวข้าวก่อนดินก็แห้งก่อนครับ ดินแห้งก่อนรถแมคโครก็ได้ลงก่อนนะพี่น้อง ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นข้าวหนัก แถวทุ่งกะลานะ แถวท่าตูมแถวชุมพลจะเป็นข้าวหนักครับ ฝั่งนู้น เกี่ยวหลังดินแห้งหลังครับแมคโครก็ไปขุดหลัง น่าจะเป็นไปอย่างนั้นครับ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะพี่น้อง เป็นจริงมากน้อยเพียงใดไม่ทราบครับแต่โชเฟอร์เขาเล่าให้ฟัง เออ โอ้ ก็น่าจะบางๆครับนี่แมคโคร น่าจะไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ประเดี๋ยวอีกสัก ประมาณสักไม่กี่วันกี่สัปดาห์ข้างหน้าก็จะเริ่มไถนาเลยทีนี้ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น เอาตามคันฟูโซ่คันนี้กันหน่อยครับ เอ๊ะเสียอะไรเนาะ ผมก็ลืมชื่อเกนี่แต่ผมคุ้นๆอยู่คันนี้ โอ้สามนิ้วครึ่งหรือสี่นิ้วนี่ โอ้โหเหมือนกันครับโหเหมือนกัน โอ้ คุณปูก็อยู่นี่ครับคุณปู เดี๋ยวมาปิดเกมกับคันสุดท้าย รถเสียตั้ม เดี๋ยวมาดูการปิดเกมครับ เอฟ ซี โอ้ย เอฟ ซี มารอแต่เช้าเลยได้ครบทุกคนไหมนี่สติ๊กเกอร์ได้ครบทุกคนยัง เอาไหมคนนั้นเอาไหม <laughs> โอ้ สังกัดหน่วยฮิตาชิตอนนี้ทีมงานเจดาวรถดำดินด่วนครับหน่วยฮิตาชิ แต่ก่อนผม ผมให้เขาเป็นหน่วยอะไรนี่ผมพูดเองผมก็ลืมเองนะพี่น้อง น่าจะเป็นหน่วยสองครับ เออ หน่วยหนึ่งนะรถเท่าแก่เท่าแก่ขับเองนะหน่วยหนึ่งนะโอ้ ฝุ่นคลุ้งเลยฝั่งนู้นเดี๋ยวจะพาติดตามอีกหน่วยหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้อง ห่างกันไม่เกินห้าร้อยเมตร มองไปเห็นเลย โอ้ขุดอยู่บ้านเดียวกัน รถดำก็วิ่งเต็มเลยนี่ทีมงานนี้มาฐานมากพี่น้อง รถดำก็เยอะ แมคโครสองคัน มีแต่รถแรงๆ คันนี้ control โดยเสี่ยตั้มครับ หรือที่เรารู้จักก็คือสายหลอนนั่นเอง โอ้มาตรฐานมาตรฐาน รถเท่าแก่นี่รถเท่าแก่นั่นนี่ หัวก็คือเนื้อ วันหนึ่งกี่ร้อยเที่ยวนี่ทีมงานนี้นี่ มีสองคันนี่ โอ้ น่าจะไม่ต่ำกว่าวันละสามร้อยนะนี่ โอ้ เจ้าเลยเจ้าเลยเอาเงินไปไว้ที่ไหนนี่เจ๊ดาวนี่ โอ้มาตรฐานมาตรฐาน เขตพื้นที่ตรงนี้ตำบลจอมพระ กินเรียบ <laughs> โอ้ คุ้มค่าคุ้มราคาครับทีมงานนี้ บริการมาตรฐานอยู่แล้วรวดเร็วว่องไว สมฉายาค่ายเลยครับ รถดำดินด่วนเขาว่าอย่างนั้น ใส่เยอะด้วย ราคาก็ถูกด้วยนี่โฆษณาโฆษณาหน่อยสิ control โดยรถขุดเสี่ยนนท์ครับหรือว่าบางนนท์ บางนนท์แอบรอว่าอย่างนั้น โอ้นี่ก็แอบรออีกแล้ว ไม่ทราบว่า คนรอๆนี่ทำไมก็ต้องแอบพี่น้องอืม แต่คนไม่รอนี่ส่วนมากเขาจะไม่แอบนะ <laughs> โอ้ แบบไหนนี่ เดี๋ยวเราหลนจะพาติดตามอีกทีมหนึ่งครับอยู่ฝั่งนู้นนู่น ทีมงานเจดาวเหมือนกันคันนู้นศูนย์สี่ห้านะพี่น้อง มาร์คทูหรือว่าโกเบล โกเบลโก้ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับเดี๋ยวพาติดตาม มาเอาหน่วยนี้กันก่อน โอ้ ติดตามการออกตัวของคันสุดท้ายของเราตอนนี้มาวิ่งอยู่กันสี่คันครับทีมนี้ ทีมฮิตาชิ นิ่มๆเนิบๆไม่ต้องลงต้องลั่นหรอก เบาๆเย็นๆครับ ทางแข็งโป๊ก ดูการใส่ดินครับ โอ้เยอะนะพี่น้อง ระดับนี้ ราคงราคากี่บงกี่บาทเท่ารงเท่าไรนี่ ไม่ได้รู้ครับพี่น้องผมไม่ได้สอบถามเลย มาแล้วเอาเลยครับมาถึงก็เอาเลยหลังจาก ทานข้าวเช้าเสร็จก็เอาเลยครับนี่รอโลนมาทันพอดี มาติดตามติดตามการเก็บงานของ ทีมงานนี้กันหน่อย จะหมดแล้วนี่ โอ้ น่าจะประมาณสี่ห้ารถก็น่าจะหมดแล้วนะนี่ห้าหกรถนี่แหละประมาณนั้นแหละเอ้า คนละเที่ยวสองเที่ยวอีก ครับ โอ้มาดูสเต็ป เสียนนท์เกาดินกันหน่อยฝีมือมาตรฐานอยู่แล้ว ดูการเก็บงานของเขา ตรงไหนสูงเราก็เกาครับตรงไหนต่ำเราก็กลบ นี่ ปีหน้านี่ทางด้านเจ้าของนานี่มาหวานข้าวหวานได้เลยไม่ต้องไถ หวานเสร็จแล้วโรตารี่มาปั่นได้เลย แหมลอกนาได้สวยขนาดนี้นี่ไม่ต้องเกรดครับ เอาเลยเอาเลย เพราะให้เลยเนี่ยจะปั่นได้เลย <laughs> โอ้เห็นไหมนะเห็นไหมนะตรงไหนต่ำๆเขาก็กลบให้ครับ มาตรฐานมากเลยนี่โชเฟอร์อย่างนี้นี่โอ้ ค่าตัวกี่บาทนี่ เงินเดือนเท่าไรนี่ สองหมื่นบ่ ฝีมือแท้นี่ ดูครับตรงไหนสูงๆแกก็เกาขึ้นมานะ นี่ แจ๋วเลยแจ๋วเลยครับ ยอดฝีมือ นะครับอ่ะ ก็พอได้พบปะพูดคุยนะพี่น้องพอได้ตลกขบขันกันไปครับพอได้คลายเครียด ทีมงงทีมงานครับนี่มา พบปะพบเจอกันครับ วนไปวนมาวนไปวนมานะครับรอหลน นะครับ รับชมหลากหลายทุกทีมงานครับโซนอำเภอจอมพระบ้านเรา เจอลอโหลนแน่นอน ทีมงานไหนคุยอยู่ตรงไหนหากมีเวลาได้พบลอโหลนแน่นอนครับ เดี๋ยวพาติดตามอีกหน่วยหนึ่งครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ในคลิปของผม ขอบพระคุณครับ